ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษาที่ถามมาเช่นเคย ปัจจุบันพระทำผิดวินัยมากขึ้นจะมีการกำจัดอย่างไรจึงจะได้ผลเต็มที่ อันนี้ก็อีกอะคือเป็นคำพูดในลักษณะที่ไม่มีข้อมูลไม่มีความรับผิดชอบอะไร เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วการทำผิดพระวินัย มันก็มีมาตลอดทุกยุคทุกสมัย ถ้านับจำนวนครั้งพระมากมันก็มีความผิดมากพระน้อยมันก็มีความผิดน้อย ทีนี้เกณฑ์ที่ว่าผิดเนี่ยมันผิดระดับใด แต่พูดถึงการต้องอาบัติจากถุลใจลงมา คือเรียกว่าอาบัติ5ประเภทหลังเนี่ยพระก็ต้องอาบัติกันโดยปกติ ต้องแล้วก็แสดงการทำปฏิโมกข์ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์มันเป็น คณะบุคคลที่ ตั้งใจมาฝึกปรือ ปฏิบัติแล้วก็รับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติด้วยตัวเอง ท่านก็แก้ไขกันไปพระเจ้าเองก็วางเป็นหลักเอาไว้ ก็มีประเภทเดียวแต่นั้นเองที่ต้องสึกคือปาราชิกแล้วก็มีอยู่4ข้อ ซึ่งเราจะเห็นว่าปาราชิก4ข้อนั้นสังคมไทยเองมักจะมองในข้อแรกคือเสพเมถุน ทั้งๆที่ข้อเสพเมถุนนั้นไม่ใช่ความผิดสากล ผิดกับการลักทรัพย์ การฆ่าคนตาย การอวดอุตริมนุสธรรมนั้นเป็นความผิดสากลคือทั่วโลกนี้ใครทำก็ผิด แต่การเสพเมถุนนั้นทำให้เป็นการข่มขืนกระทำชำเราไม่เป็นการผิดประเวณี เป็นการเสพเมถุนโดยปกติของชาวบ้าน มันก็ไม่ได้ผิดอะไรเป็นธรรมของชาวบ้าน พระก็เป็นกลุ่มบุคคลที่ตั้งใจงดเว้นไม่ประพฤติไม่กระทำในลักษณะนี้ ตามบทบัญญัติของพระวินัย เพราะถ้าใครเกิด ไปกระทำเข้าคณะสงฆ์ก็กระจัดออกไป แต่ไม่ใช่คนอื่นกล่าวหาว่าท่านทำคือท่านต้องเป็นผู้ทำจึงลงโทษได้ ไม่ใช่ว่าพอใครกล่าวหาแล้วก็จับสึกใครกล่าวหาก็จับสึกก็จบกัน ปัญหาสำคัญอย่างที่เคยพูดไว้หลายครั้งนะฮะปัญหาแนวนี้มันมีมาก เพราะพระนั่นก็คือคน คือลูกชาวบ้าน คนที่วิจารณ์คนอื่น มันต้องมองดูว่าไอ้ศีลที่ เรารักษาแค่5ข้อเนี่ยเราทำได้หรือเปล่า แล้วเราทำได้แล้วเอาเถอะเรามีการขาดศีลบ้างหรือเปล่า ถ้าเราขาดได้พระก็ขาดได้มันก็ต้องอาบัติได้มันก็ธรรมดา ปฏิบัติกันอย่างนี้แหละหกล้มหกลุกไปอย่างนี้จนกว่าจะ มีความสมบูรณ์ในชั้นศีล และศีลระดับศีลห้าที่สมบูรณ์นั้นมันเป็นตั้งแต่พระอริยบุคคลระดับโสดาบันขึ้นไปไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้สมบูรณ์ได้การพูดถึงกำจัดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ พูดมากไปนะ มันมีวินัยอยู่4ข้อแต่นั้นเองที่กำจัดออก มันคนของเรานะ จะเอาไปไหนอ่ะ ให้ออกมาแกก็อยู่ข้างนอก แกก็คือคนไทย บวชเข้าไปแกคือพระไทย นี่จะเอาไปไหน เพราะมันต้องช่วยกันแก้ไข เพื่อลดความรุนแรงของปัญหาเหล่านั้นลงไป ข้อต่อไปท่านถามว่า ทำไมปัจจุบันวัดต่างๆจึงระดมแต่การสร้างวัตถุถาวรเช่นโบสถ์วิหารซึ่งปกติก็มีใช้งานได้ดีอยู่แล้ว นี่ก็เป็นปัญหาทั่วไปอีกปัญหาหนึ่ง แต่ท่านทั้งหลายได้ยินข่าวนะว่าโบสถ์ วัดโสธรวราราม สร้างตั้งพันกว่าล้าน แต่ว่าคนก็ตื่นเต้นกันไปช่วยกันสร้าง โบสถ์วิหารอะไรทั้งหมดเนี่ยศาสนสถานนั้นเป็นสมบัติของแผ่นดินนะฮะ เป็นสมบัติของแผ่นดินมันเกิดด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้าน การสร้างก็สร้างเกิดขึ้นตามความจำเป็นที่ต้องการใช้อาคารสถานที่เหล่านั้น บางอย่างไม่ได้มองเฉพาะจุดนั้นมันมองในแง่ของงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรมวิจิตรศิลป์ประณีตศิลป์ มัณฑนศิลป์อะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะ ซึ่งมันก็อยู่ในเรื่องเหล่านั้น มันเป็นมรดกของชาติ คือเราเห็นว่าเมืองไทยนั้นถ้าไม่มีวังกับวัดไว้เชิดหน้าชูตาบ้านเมืองแล้วจะเอาอะไรมา ฝรั่งที่เขามาเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มาดูวังดูวัดกัน หรือประเทศอินเดีย สิ่งสำคัญประเทศต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเรามองย้อนเอายกตัวอย่างเช่นกำแพงเมืองจีนเนี่ย จินซีฮ่องเต้นะทำคนตายไปเท่าไหร่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนเข้าไปใช้จ่ายเงินทองในประเทศจีน เพื่อต้องการดูกำแพงเมืองจีนน่ะปีละกี่ร้อยล้านกี่พันล้าน แล้วการมองมันไม่ใช่มองตามกระแสที่พูดกันโดยไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรนะ จะทำยังไงว่าความคิดของเรามันจะมีระบบมีกฎเกณฑ์ ในการตัดสินวินิจฉัยเรื่องเหล่านั้นไม่ใช่ต้องการความมันอารมณ์มากเกินไป พวกวังพวกวัดนี่สร้างไปเถอะสถานที่ราชการนี่สร้างไปเถอะให้ วิจิตรพิสดารยังไงก็ได้ มันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน เป็นการใช้ร่วมกันของบุคคลทั้งหลาย ซึ่งว่าที่จริงแล้วคนที่เขา บริจาคก่อสร้างเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนนะ แต่ว่าคนที่ไปค่อนแคะที่ด่าว่ากระทบกระเทียบเปรียบเปรยที่จริงพวกนี้ไม่ได้บริจาคหรอก มันเกิดขึ้นจากแรงริษยาในการทำความดีของบุคคลอื่น ก็ยังมองไม่ออกว่าที่ไหนที่มันเกิดความจำเป็นนะ เพราะถ้าเราไปดูอาคารสถานที่เหล่านั้นแล้วมันก็ใช้มากเหลือเกินใช้ประโยชน์มากเหลือเกิน อย่างวัดบางวัดเช่นวัดธาตุทองเนี่ยปรากฏว่ามีศาลาตั้งศพเป็นสิบสิบศาลา คงจะมากที่สุดในประเทศไทยมั้งแล้วอาจจะมากที่สุดในโลกเลยซ้ำ แต่คนเขาอยากสร้างและสร้างแล้วมันก็เกิดประโยชน์ มันช่วยเหลือสังคมนะ เพราะจริงๆจึงไม่ใช่เป็นเรื่องมีปัญหาอะไรเลย ถ้าเรามองกันในแง่ของความเป็นจริงนะอย่ามองด้วย ความคิดต้องการจะด่าต้องการจะ หาเรื่องใส่พระศาสนา พระที่ท่านสร้างท่านก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของสมบัติเหล่านั้นแล้วคนที่บริจาคสร้างเขาก็ศรัทธาในการสร้าง ดิ้นรนขวนขวายกันกว่าจะ ทำได้เนี่ย แต่ถ้าในกรณีที่ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนี่ไม่จริงหรอก ใช้งานได้ดีอยู่แล้วจะสร้างทำอะไร มันมีปัญหา อาคารสถานที่นั้น ถึงจุดหนึ่งก็ต้องซ่อมแซมจะบำรุง ถึงจุดหนึ่งก็ใช้ไม่ได้ ใครไม่อยากจะไปรื้อของมันไม่จะสนุกนักหนานี่นะ กว่าจะสร้างกันได้ก็แทบล้มแทบตาย คือเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่สามารถ เข้าไปมีส่วนร่วม ในการก่อสร้างได้ในการพัฒนาได้ ก็ทำใจมุทิตาไว้บ้าง ก็จะเป็นประโยชน์ คือแทนที่ไป หาทางกระทบกระเทียบเปรียบเปรยเคยไปในจังหวัดหนึ่งจังหวัดน่านนะทางภาคเหนือ ไปบรรยายอบรมครูหลายปีมาแล้วค่อนข้างประทับใจมากเป็นพิเศษก็เพราะว่า มีพระเข้าไปร่วมฟังสมทบฟังอยู่มาก เรียกว่าล้อมอยู่ข้างนอกเนี่ยเหมือนกับไข่แดงเนี่ยเหมือนไข่ขาวล้อมไข่แดง พวกครูอยู่ตรงกลาง ปัญหาทั้งหมดเนี่ยด่าพระ 80% ไม่มีพูดถึงเรื่องครูเลยด่าพระกับตำรวจทั้งนั้นเอง ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากๆ แล้วเคยไปเจอที่พะเยา ที่นั้นบรรยายอยู่ตั้ง4 ชั่วโมงกว่า พอไปแทนวิทยากรอีกคนหนึ่งแล้วก็ตอบปัญหาแยะด่าพระมหาศาล แต่พระก็นั่งอยู่ด้วย แต่เป็นเรื่องที่น่าสังเกตว่า ในวงการครูไม่ได้ถามเลย ไม่ได้ถามถึงวิชาที่สอนวิชาศาสนาเรื่องนั้นอธิบายยังไงอะไรต่างๆไม่เคยถามเลย นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลก แต่บนท้ายมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่คนเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้มาฟังอยู่ด้วย เพียงแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกสะใจที่ได้ถามตอนนั้น ข้อต่อไปบอกว่าพระสงฆ์ทำไมไม่ระดมให้มีลักษณะการสอนประชาชนให้เป็นแนวเดียวกันพูดเป็นเล่น แนวเดียวกันนะใครจะฟัง เหมือนกันหนังละครเพลงในแนวเดียวกันหมดนะมันใครจะฟัง มันมีความหลากหลายพระเจ้าเองท่านก็เทศหลากหลายเป็นนวังคสัตตุศาสตร์ถึง9วิธี มันไม่แปลกอะไรนะ ข้อสำคัญว่าสอนให้ชาวบ้านประพฤติปฏิบัติธรรมะให้ถูกต้องแต่นั้นเอง ฉะนั้นเราไปสอนประชาชนในท้องถิ่นชนบท ก็ไม่ได้เอามากมายอะไรนะ ว่าทำอะไรให้มีความหมั่นขยันตั้งตัวเองได้งดเว้นอบายมุข สามารถครองเรือนครองสุขได้ตามสมควรแก่อัตภาพก็พูดกันไปเท่าที่ เขาสามารถทำได้ เพราะเวลาการเทศการสอนมันต้องดูกลุ่มคนบุคคล สภาพแวดล้อมปัญหาสาเหตุของปัญหาเป้าหมายแล้วก็หลักการวิธีการก็มากมายนะ ข้อสำคัญว่าวิธีทั้งหมดนั้นคือให้เกิดประโยชน์แล้วกัน คำสอนนั้นเป็นการชี้ทางก็เป็นมรรคเป็นถนน ใครจะไปในถนนใดก็ตามขอให้ไปถึงจุดหมายปลายทางก็ชื่อว่าถูกต้องทั้งนั้น การสอนธรรมะก็มีลักษณะเช่นเดียวกันมันดูที่ผลของการประพฤติปฏิบัติ บางทีก็อาจจะเล่านิทานยกตัวอย่างเทียบเคียงเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยทำไป ขอให้ทำไปแล้วกัน ถ้าผลออกมาเป็นประโยชน์คือคุณความสุขก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็บอกว่าอะไรนะ ขณะนี้แต่ละสำนักก็ทำกันไปและยึดติดในรูปแบบแทนที่จะยึดมุ่งสอนในแนวทางของพระพุทธเจ้าเพื่อกำจัดกิเลส แต่ที่จริงก็เพื่อกำจัดกิเลสนั่นแล้วใครจะไปสอนเพื่อเพิ่มกิเลส อย่างที่บอกว่ารูปแบบอย่างสมมติว่ากรรมฐานอย่างนี้นะ สมถกรรมฐานพระเจ้าทรงแสดงตั้ง40วิธีใครใช้วิธีไหนก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร วิปัสสนากรรมฐานถ้าย่อยนะมีตั้ง71แต่ถ้าเกาะกลุ่มก็มีอยู่6กลุ่มใหญ่ๆจึงได้นำมาใช้พินิจพิจารณาไม่ได้แปลกอะไรนะ ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องขัดเกลากิเลส นะเช่นเวลานี้อะไรภาวนาพุทโธสมาอรหังยุบหนอพองหนอหรือภาวนาอย่างอื่นหรือยกมือมีสติสัมปชัญญะก็ไม่รู้ตั้งสติระลึกใจสงบก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าอย่าไปบังคับเขา เราก็สอนไปทุกเรื่องแล้วเขาเลือกเอาเองมันเป็นเรื่องลางเนื้อชอบลางยา ในกรณีที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยที่จริงก็มีกฎเกณฑ์นะมีการประชุมมีการแลกเปลี่ยนกันมีการตักเตือน ให้สติกัน เพื่อให้การเรียนการสอนดำเนินไปด้วยดี ดังนั้นปัญหาเหล่านี้ที่จริงถ้าเรามองให้เป็นปัญหามันก็อาจจะเป็นปัญหาในความรู้สึกของเรา แต่ถ้าเราสาวประวัติศาสตร์เนี่ยคือว่า อะไรก็ตามนะมันมีอดีตของมันนะ คือถ้าเราศึกษาเรื่องอดีตด้วยแล้วจะเข้าใจ จะไม่วุ่นวายจะไม่สูญเสียเวลากระทบนั้นกระทบนี้กระทบโน้นอยู่หรอก ต้องฟังกันไหน รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี